นี่วิธีการเปลี่ยน หัวตัด แก๊ส
แล้วเราเปลี่ยน
ของตัดตามแบบมาเป็นหัวตัดพลาสมา
ตัวนี้
ตัวนี้จะต้องเปลี่ยนนะครับ ซึ่งมันไปเข้ากับตัวนี้ เราดึงออกมาต้องเปลี่ยนหัว
เพราะว่าถ้าเราถอดมันหัวมัน จะใหญ่กว่า
อ่ะถึงบอก
ดังนั้นมันต้องไปคู่
ไปคู่กับตัวนี้นะครับ เราดัดแปลงลงมานะครับ ตามตามที่เขา ตามที่โรงงานแจ้งคือใช้เป็นหัว พี แปดสิบ นะครับ ในการเข้ามานะครับ แล้วก็ใส่ลงไปเข้าที่เดิม เราเอาตัวนี้ออกนะครับ โดยใช้ตัวนี้ไปดัดแปลง เข้าไป ตามกระบวนการของเขานะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นสายตัดพลาสมา ซึ่งใช้งานได้เลย ชุดนี้ นะครับ ตอนนี้ก็ราคาพิเศษติดต่อสอบถามมาได้ นะครับ นี่ใช้งานได้แล้ว อ่ะก็ เอาวิ่งตามแบบเลยหรือเปิดวิ่งตามแบบ ต้องเอาตัวนี้ออกก่อน นะครับ ตัวนี้ชุดตัดแก๊สต้องเอาออก นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นพลาสมาแทน นี่นะครับ ตามแบบคือแบบจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเกาะตามแบบ ซึ่งเวลาเราจะทำเนี่ย เราต้องทด จะทดไปที่ center เพื่อที่จะให้หัวข้างล่าง มันตรงกับแนว ชิ้นงานที่เราตัดได้เลย ทดให้มันตรงกันนะครับ สายนี่ก็จะไปพ่วงเข้ากับเครื่องตัดพลาสมา จะต้องเป็นเครื่องที่มี pilot arc นะครับ ในการตัด ไม่งั้นใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าไม่มี pilot arc นี่นะครับ จะวิ่ง ก็ตัดไปตามแบบ ตัวนี้ก็จะมี speed มี speed ความเร็ว ช้าเร็วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับช้าเร็ว นะครับ ก็ไปขึ้นอยู่กับกำลังแอมป์ที่เราตั้งของเครื่องตัดด้วย ตัวนี้จะเป็นซ้ายขวานะครับ หยุด วิ่งอีกเส้นทางหนึ่งคือวิ่งกลับ นะครับ ซ้ายกับขวา นะครับ นี่คือตัดตามแบบของเรา นะครับ ก็จะมีแล้วแต่เราจะตัด วงกลม ก็จะมีชุดชุดที่เป็น ชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นรัศมีของวงกลม เอา นะครับ เราสามารถที่จะไปเกาะเข้ากับชิ้นงานได้เลย นะครับ ตัดตามรัศมีของวงกลมได้เลยตามที่เราต้องการ โอเคครับ